ส่องยามแลงสวัสดีค่ะครัวยายสาว บรรยากาศดีมากเลยนะคะ สุดยอดค่ะยายสาว กว่านี้ว่ามีอีแล้ว อุตส่าห์ด้นดันมานะนี่
ระวังล้มนะลูกระวังล้มนะนั่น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 
ตำบลโพหมักแข้งนะนี่ไปเที่ยวใส่นะ ภูลังกา น้ำตกตาดโพ โอ้ยายสาวสวัสดีครับจากมานี่ คนเริ่มเยอะแล้ว <laughs> คนเริ่มเยอะแล้ว ทำนาคีจ้าค่อยเขาบ่ขึ้นทำนะเพิ่นดอกค่อยไปบ่ไหว ปีนบ่ไหวปีนบ่ไหว ทางดีอยู่มันหักมงลาดมงสั้นมีหมด เมื่อยก็เลยมานั่งพักผ่อนท่าเข้าเจ้าลงมาอยู่นี่ บ่ได้แนวเฮ็ดก็เลยไลฟ์สด เจริญพรจ้าย่าขอบคุณค่ะพระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
พรุ่งนี้ค่อยมาเล่นพรุ่งนี้เตรียมชุดมานี่เรามาเจอีเอง
ทำนาค ทำนาคีค่ะทำนาคีทักทายทุกบ้านจ้ะ
เรียกอันนี้มาเรียกน้ำย่อย ไปก่อนนะ
เน็ตก็มืดได้สมัครเอาไหมจอดจอดจ้าว่าสัน เจ้าค่ะ พอสิบ่ขึ้นดนค่ะ รอซุ่มนั้นลงมาเขาขึ้นไปอาบน้ำอยู่ ไปไหว้นาคีนาคาทั้งใดละพุ่นทั้งเทิงพุ่น เขาก็บ่ไปน้ำเขา มีหมดอยู่จ้าว่าสันโอ้เจ้าค่ะ อีกเครื่องหนึ่งบ่มีสัญญาณค่ะพระอาจารย์เปิดจังใดก็บ่ขึ้น มันอยู่ลุบอยู่เหว มันเลยบ่มีสัญญาณขึ้นขึ้นไปทั้งเทิงคือที่มีอยู่ ทั้งเทิงก็งามคือกันแต่ว่าบ่มีน้ำตกคืออยู่นี่ เน็ตหมุนบ่ <laughs> มันก็สิหมุนแล้วเนาะ
กระโดดเลย
ก็สิหมุนนั่นแล้ว มันอยู่ลุบอยู่หิว อยู่ลุบอยู่หิวค่ะนี่
คิดว่าเขาเกิดเดินผ่านบ่อนั้นนะบ่อ
อันนี้ก็หมุน
ผ่านตรงนั้นก็จะมี
ของพระอาจารย์หมุนบ่หรือของขน้อยแจ้งขน้อยแน่เด้อค่ะเด้อขน้อยบ่รู้จักว่ามันหมุนหรือมันบ่หมุนแม่หนังอยู่นี่นั่น แต่ว่าอีเครื่องนึงน่ะหมุนติ้วติ้ว พาหลานมาเล่นน้ำหั่นน่ะ โซนจังใดก็บ่ขึ้นแล้วสิขึ้นไปไล่ทั้งเทิงพุ่น จักเฮ็ดจังใดเขาจังสิขึ้นให้ค้ำแล้ว อย่าไปอย่าไปว่าซั่นของขาน้อยบ่ได้หมุนเด้อเนาะ พอได้อยู่จ้าว่าซั่น <laughs> ว่าสิบ่เอายาวเคยมาตั้งแต่อายุสิบแปดปีเท้าเดี๋ยวนี้หากมาอีกนี่ ไปจี้ยางมา จอดรถอยู่ไกลๆเป็นยางมาเดี๋ยวนี้รถจนฮอดมองนี้ ยางแป๊บเดียว
ไม่หนาวเหรอ
นักท่องเที่ยวมาเยอะมาก มาอยู่กับธรรมชาติเย็นๆ สบายสบายเนาะ
พี่จะอยู่ข้างพี่โอ
ไปแพมขึ้นแพม แพม แพมไม่ขึ้นแล้วแม่จะขึ้นแล้วนะ แพมดูน้องเด้อ
ข้างพี่เฟิร์ส เออถูกต้องตัว ตัวยกไป จัดการดีๆ